ใครอยากมีผิวเด็กนะมันผิวเด็กขึ้นจริงนี่แต่ก่อนเมาให้ฟัง
นะฮะ
เคยฉีดโบท็อกซ์นะ
ฮะ
ครูเนี่ยฉีดโบท็อกซ์ฉีดตรงนี้แล้วก็ฉีดตรงนี้แล้วรอยยิ้มเป็นงี้
จุดอันตรายมากครับครู
เฮ้ยตรงนี้อันตรายจริงแบบทำไม่ได้
จุดอันตรายมาก
แล้วแบบแล้วเราสอน acting อ่ะแล้วไปสอน acting แล้วบอกให้นักเรียนแบบว่ายิ้มลูกยิ้มแล้วอะไรเงี้ยยิ้มลูกยิ้ม
แล้วเราตึง
ยิ้มกอดสิลูกกอดอีหน้านี้หน้าเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเราแบบว่าโอ้โหจนกระทั่งพอมาเจอนี้ใช่ไหมครูก็ เพื่อนครูเป็นผู้เป็นนักวิจัยอยู่ที่เมืองนอกแล้วเขาก็แนะนำว่ามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็ทำงานปรึกษากับหมอแล้วเราก็เลยเอามาชิมเองมากินเองก็กินอร่อยด้วยแล้วมันก็
ฮะ อ่า ฮะ
work แผลเป็นบนหน้าครูแบบหายไปเลย
ใช่ไม่เห็นเลยตัวนี้ผิวครูใสมากสาบาน
ใช่ จริง จริงๆแล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอกินปุ๊บมันดีขึ้นไปแต่งหน้าในรายการของ Workpoint เนี่ยแหละพี่คนนึงบอกเฮ้ยครูเงาะไปทำอะไรกับหน้ามาทำไมไอ้ร่องรอยมันตื้นขึ้นแล้วหน้าครูธรรมดามันจะแห้งแบบชนิดที่เป็นขุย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 ขึ้นเต็มเลยแล้วต้องใช้รองพื้นกลบหนา
ฮะ ฮะ
กลายเป็นว่าทุกวันนี้ แทบไม่ต้องใช้รองพื้นเลย
เลิศ
คืออันหน้านี้ก็ไม่ได้ใช้รองพื้นนะหน้านี้ก็คือแต่งแบบใช้
ฮะฮะ
two way อะไรเงี้ยปกตินะคะไม่ใช่ two way เขาเรียกอะไรนะแป้งฝุ่นอะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ <coughs> มันแต่งหน้าง่ายขึ้นแล้วผิวมันซึมง่ายแล้วคนทักคือเราดีใจมาก
ฮะ
เพราะเราก็แบบเราก็สามารถยิ้มได้ปกติของเราเงี้ย
เอางี้ถ้าคนมีปัญหาผิวกินกี่กล่องถึงจะรู้สึก
แล้วแต่ลักษณะของปัญหาถ้าต้องการเห็นคือถ้าผิวดีผิวลื่นเนี่ยกล่องเดียวรู้สึกเลย
อ่า
ถ้าผิวดีผิวลื่น
กล่องแรกจะรู้สึกได้ว่าผิวคุณจะลื่นขึ้น
ใช่ผิวดีผิวฉ่ำรู้สึกว่าล้างหน้าแล้ว happy เวลาจับหน้าตัวเองตอนเช้า
อ๋อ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 
เคยเป็นใช่ไหมเวลาล้างหน้าว่าเฮ้ยทำไมไหลลื่นอย่างนี้จริงๆนี่เรื่องจริงนะเพราะว่าครูที่โรงเรียนก็กิน
อ่า ฮะ
แต่ถ้าเป็นรักษาพวกแผลเป็นนะพวกแผลเป็นเนี่ยของครูจะใช้ประมาณ3กล่องก็คือเดือนเดียว
อ๋อโอเค
แผลเป็นนะพวก
คือแผลเป็นมันหายากอยู่แล้ว
แผลเรียกแผลจุดดำอะที่เราบีบสิวแล้วทิ้งร่องรอยไว้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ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 
แล้วส่วนถ้าจะเป็นเรื่องของ หน้ากระจ่างใสนี่มันใสตั้งแต่กล่องแรกอยู่แล้วเรื่องของผิวตื้นขึ้นเนี่ยของครูเนี่ยใช้เวลาประมาณ
ฮะ หมายถึงร่องลึกต่างๆที่เกิดบนผิวหน้าเรามันจะตื้นขึ้น
ตื้นขึ้นเราใช้เวลาประมาณ5เดือน
อ๋อ
5 เดือน3 เดือนแล้วแต่คนบางคน3 เดือนก็เห็นผลแล้วแต่ของครูคือหน้าครูเมือกมากจริงๆตอนนั้นน่ะมันแย่มากอ่ะ
อ่า คือจะบอกว่านี่เป็นการดูแลตัวเองแบบถาวรยืดยาวเพราะฉะนั้นทำยังไงที่มันจะถาวรอย่างครูบอกว่า5
ใช่
เดือน
ใช่
ครูรู้สึกได้ว่าร่องต่างๆมันตื้นขึ้น
ใช่แล้วเจอมีแต่คนอันนี้เรื่องจริงเจอปุ๊บมีแต่คนทักเฮ้ยครูทำอะไรหน้าเด็กขึ้นหน้าดีขึ้นเราแบบเฮ้ยดีใจ
แล้วครูรู้ป่ะครูใส่ลึกๆใสมาจากข้างในใสมาลึกมาจากผิวข้างในแล้วมันออกมา
จริงจริง นี่เป็นคนอื่นพูดนะเราก็แบบไม่ได้เห็นแต่เราชอบหน้าเราเวลาเราล้างหน้าตอนเช้าไง
ฮะ
มันจะแบบลื่นมันจะแบบ มันดีอ่ะอ๋ออีกอันนึงของครูที่หายชัดๆเลยผิวขดน่ารำคาญ
อ๋อ
ครูจะเป็นพวกผิวขดน่ารำคาญที่แบบเราเวลานั่งแล้วแกะแล้วหลุดติดเล็บอ่ะนึกออกป่ะ
มันก็มี ฮะคุณสกปรก
แล้วเราก็แกะ
คุณสกปรกฮะทุกคน
บางทีก็เป็น
ฮะ อ่า
แล้วอันนี้อีกอันหนึ่งที่เจ๋งที่กูชอบมันมากเลยเพราะธรรมดากูกินอย่างอื่นแล้วมันไม่ค่อยเห็นผลไงนึกออกปะแต่อันเนี้ย
ฮะ
วันนั้นครูมีสิวกำลังจะขึ้นคือเป็นทุกครั้งที่ก่อนประจำเดือนมาสิวมันก็จะมาละแล้วพอมันกำลังเจ็บๆอะแดงๆกินอินน่าเข้าไป นางหาย
หาย
นางจมเลยนางบอกบายลาก่อนจริงๆนี่เรื่องจริง
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราถ่ายรูปเก็บไว้เลยว่านี่นะคะวันนี้สิวกำลังจะมากินให้ดูแล้ววันที่สองไม่มาแล้ววันที่สามหายแล้ว
ยุบ
ยุบเลย
นี่ความมหัศจรรย์ของอินน่านะฮะสำหรับอินน่าแล้วมันเป็นแบบผง
ใช่ แบบผงเทอมใต้ลิ้นเป็นนวัตกรรมใหม่วันหนึ่งซองเดียวค่ะหนึ่งซองเท่ากับ6
อ่า
เม็ด
โอ้ย
จริงค่ะ
โอ้โห
เสียงหลงใช่ ใครก็ได้
เสียงก็ไม่ค่อยมีเสียงแหบอยู่
เชิญไปแห่นาคที่เสียงสูงใช่
หนึ่งซองเท่ากับ6 เม็ด
ใช่แต่ว่าไม่เกินนะคะหลายคนจะแบบเอ๊ะตายแล้วมันเกินหรือเปล่าเราอยู่ในปริมาณพอดีนี่กินต่อเนื่องมา
กลิ่นดีด้วย
2 ปีแล้วนะเท่าไหร่ปีครึ่งได้มั้ง
นะฮะ
โอเคพร้อมค่ะปาร์ตี้ค่ะชนค่ะ
พร้อมฮะปาร์ตี้ฮะ
กินแล้วล่ะ
จะดูดซึมเข้าไป
ใช่มันจะดูดซึมเข้าไปใต้ลิ้น
inner ตอนนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ
อะไรฮะ
ฉันสวย มัน work จริงๆนะครู
มัน work จริงๆ work จริง
มัน work มันเห็นจริงๆมันผ่องมัน แทรกออกมาจากผิวครูเลยอ่ะ
ๆโอ้
นี่คือเรื่องจริง
นี่จริงๆใช่ไหมอ่ะ
เรื่องจริงจากใจ
ฉันรักเธอแล้ว
จากใจนะครู
ดีใจ
คนถามแล้วว่าวางขายที่ไหนบ้างถ้าไม่ได้ซื้อผ่านแอป LINE แอดของเราที่เราบอกไปอะฮะ
นี่ Eve and Boy Stardust Beautrium Beauty Club และ You Care อ่ะก็ฝากไว้เท่านี้
ฮะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณนุ้ยมากนะลูก
ขอบคุณครูมากเช่นกันฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆรักนางเหลือเกิน
ต้องซื้อนะ